วันนี้น่าจะเป็นการนอนปั๊ม คืนสุดท้ายก่อนที่จะถึง บ้านคำบงบ้านหลวงปู่มั่นนะครับ ออกจากปั๊มปตท กลางอำเภอเขมราฐแล้วนะครับ มุ่งหน้าสู่บ้านคำบงเหลืออีก 65 กิโลเท่านั้น วันนี้ไปจ่อไว้ก่อนครับ ขนมปังรองท้องไว้ก่อนครับก่อนเดินทางแต่เช้า วันนี้เป็นวันที่ 18 ครับ มกราคม 2565 เหลือระยะทางอีก 65 กิโลเท่านั้น ก่อนจะถึงบ้านคำบง ซึ่งระยะทางที่ผมวิ่งมาทั้งหมด เกือบ 1,800 กิโลเมตรแล้ว ทั้งวิ่งทั้งเดินครับ เพราะนั้นวันนี้ผมไม่มีเหนื่อยครับ ก็ วันนี้ใกล้เคียงที่สุดแล้วครับไปจ่อไว้ก่อน นะครับแล้วก็ พรุ่งนี้วันที่ 19ผมก็จะมีเวลา พักฟรีไป1วันนะครับวันที่ 20ค่อยจะเข้าตามกำหนด 7:09 น.นะครับ ที่บ้านคำบงดีใจมากๆเพิ่งทราบข้อมูลมาเมื่อวานนี้เองว่า ทางผู้ใหญ่แจ้งว่าจะมีการวางศิลาฤกษ์ การก่อสร้างรูปปั้น หลวงปู่มั่นภูริทัตโต องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ที่บ้านเกิดของท่านที่บ้านคำบงครับผมดีใจมากครับ พูดไม่ออกเลยครับผม ขอสวัสดีตอนเช้าสำหรับวันนี้ก่อนครับ หลวงปู่มั่น พระอรหันต์เดินดง กำเนิดที่บ้านคำบง ศรีเมืองใหม่ในปัจจุบัน เป็นคนอุบล บิดาคำดวง แม่ชื่อนางจัน 2413 ยืนยัน วันเกิดของท่าน 20 มกรา หัวใจมั่น สมชื่อดังความตั้งใจ สละทางโลกขอไป เดินตามรอยพระศาสดา แสงธรรมสาดส่อง กิจวัตรวิปัสสนา หรือว่าธุดงค์สายป่า มีครูบาเสานั้นเป็นอาจารย์ หลวงปู่มั่น ฉายาภูริทัตโต รางวัลยูเนสโก สาขาที่ฟ้าประทาน อรหันต์เดินดง คงเหลือไว้แค่เพียงตำนาน ให้ลูกหลานเหลนหลาน ได้กราบการขอพรคุ้มครอง ยกมือไหว้หลวงปู่ด้วยความศรัทธา รูปเหมือนตั้งอยู่ต่อหน้า สายตาที่คอยจ้องมอง ว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อให้หลวงปู่ปกป้อง สิทำตามฮีตตามคอง กราบรูปหล่อจำลอง ให้มั่นยืน มั่นยืน หลวงปู่มั่น ฉายาภูริทัตโต รางวัลยูเนสโก สาขาที่ฟ้าประทาน อรหันต์เดินดง คงเหลือไว้แค่เพียงตำนาน ให้ลูกหลานเหลนหลาน ได้กราบการขอพรคุ้มครอง ยกมือไหว้หลวงปู่ด้วยความศรัทธา รูปเหมือนตั้งอยู่ต่อหน้า สายตาที่คอยจ้องมอง ว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อให้หลวงปู่ปกป้อง สิทำตามฮีตตามคอง กราบรูปหล่อจำลอง ให้มั่นยืน มั่นยืน สาธุ สาธุ สาธุเด้อ เชิญฟังท่านทั้งหลายฟังบรรยายสรพัน ประวัติหลวงปู่มั่นเถราจารย์วิปัสสนา ชาวไทยต่างน้อมนบทั้งเคารพ และบูชา ชาวโลกเห็นคุณค่า ผู้นำพาความรุ่งเรือง ให้กึ่งอภาพุทธการท่านสืบสานให้ฟูเฟือง ธรรมะต้องเป็นเครื่องประเทืองใจ ให้มวลชนประเทืองใจ ให้มวลชน ผ่านฐานตำรวจตระเวนชายแดนครับก็ฟังเพลงตำรวจตระเวนชายแดนก็แล้วกันผมก็เคยเป็น ตำรวจตระเวนชายแดน เขต3สมัยก่อนจังหวัดอุบลนี่แหละนะครับ ก่อนที่ผมจะย้ายไปอยู่ตำรวจพระล่มค่ายนเรศวรฟังเพลงตำรวจตระเวนชายแดน เล็กน้อยครับถ้าไม่จบก็ไม่ว่ากันนะครับตชด.ย่อมาจากตำรวจชายแดน น้องเอ๋ยลำบากเหลือแสน อยู่ชายแดนที่ไกลแสนไกล มาป้องกันเขต รักษาประเทศแดนไทย นอนกับดินนอนกินกับทราย ลำบากเพียงไหน ก็จะทน ลงจากดอยเขาให้พักผ่อนเพียง7 วัน เดินผ่านกระท่อม ริมทาน ขอน้ำกินขันเถิดหน้าหน้ามน น้องจงเห็นใจ ตำรวจไทยที่มาทุกคน ถ้าน้องไม่ด่า ว่าบน ขออยู่ด้วยคนกับสาวชาวดอย หากทางการไม่เรียกตัวพี่กลับ มีเสียมสักหอบมีจอบสักหาบ จะทางให้ราบหมดดอย ป่าไม่เหลือก็เพราะตชด.นี่แหละ แล้วปลูกถั่วงาอยู่กับคนตาเหนือกลอย จะถางดง ป่าดอย สร้างวิมานน้อยชายแดน วิงวอนผ่านถึงท่านผู้การรักษาเขต ขอร้องให้ท่านสมเพช เพราะพวกกระผมกำลังมีแฟน ดูเอ็นเถิดครับ อย่าด่วนเรียกกลับจากชายแดน โอ้ไม่ใช่วะ เอ็นดูเถิดครับ อย่าด่วนเรียกกลับจากชายแดน ขออยู่ทำงาน ทดแทน รักษาชายแดน สัก 3-4 ปี เชิญชวนทุกท่านมาสร้างฝันด้วยกันไหม ครูพราหมณ์คนนี้มีหัวใจ ที่ยิ่งใหญ่ด้วยศรัทธา จะวิ่งจะเดิน สรรเสริญเชิดชูบูชา รวบรวมแรงใจกายา ฝ่าฟันให้ฝันเป็นจริง เดินวิ่งกลางป่าทั้งแดดจ้าผ่าสิงคอนผ่านหนองหานหลวงสกลนคร แรมร้อนเรื่อยเรียงสู่เมืองเวียงพิง ขอบุญกุศล ช่วยดลเป็นที่พึ่งพิง เดินบ้างวิ่งบ้างแท้จริง ไม่ประวิงเพื่อบูชาธรรม หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต บุญคุณอาโค พุทโธผมท่องเอาไว้ การผ่านอุปสรรค นานาฝ่าอันตราย ผมนี้อยากสาธยาย ผ่านมาได้ด้วยบารมี หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พุทโธพุทโธ พุทโธเร่งท่องเข้าไว้ จะเดินจะวิ่ง ใจนิ่งๆเข้าสู่เส้นชัย ความฝันของผมยิ่งใหญ่ กลับไปที่เมืองอุบล หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต บุญคุณอาโค พุทโธผมท่องเอาไว้ ผ่านอุปสรรค นานาฝ่าอันตราย ผมนี้อยากสาธยาย ผ่านมาได้ด้วยบารมี หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พุทโธพุทโธ พุทโธเร่งท่องเข้าไว้ จะเดินจะวิ่ง ใจนิ่งๆเข้าสู่เส้นชัย ความฝันของผมยิ่งใหญ่ กลับไปที่บ้านคำบง สาธุ สาธุ สาธุเด้อ
เพิ่นเป็นพระที่ว่าอยู่ต่างประเทศ
เนี่ยบ่อันนี้มาพ่อนำ
โอ้
อยู่วัดผู้น้อยครับ
ริมทางผมถวายแมทกับเพิ่น
พ่อโดยบังเอิญ
อ๋อครับครับ
เดี๋ยวเด้อ
เพิ่นอยากให้ไปเยี่ยมชมวัดเพิ่นเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง เออ นั่นแหละ
วัดเพิ่นอยู่ไสวัดเพิ่น
นี่อยู่ผู้น้อย
โอ้ครับครับโอเคครับ
เพิ่นกำลังสร้าง
แง้ว แง้ว หันหน้ามาดิ แง้ว นี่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  ทาสแมวทาสแมวทาสแมวแหมหล่อเลยนะอย่างหล่อเลยนะนี่ แมวปัด
แม่นครับ
อันจ้างหมอลำต้องแปลงมาหลายบัด
จังได้ก็ สิได้มาถวายงานเพิ่มเติมอยู่เด้นี่
เพิ่นมาล่ำให้ซื่อเพิ่นฮู้จักกันกับพระอาจารย์นั่น
บ่ได้มาซ้ำนี่เด้ หาพี่หาน้องทั้งพี่คือกันติ
เพิ่นฮู้จักกับอ้ายเด้
เออ24 ล้าน
พวกพญรัตน์นี่ล่ะ
บ่ได้ก็เป็นบุญ
ลงนี่อาจารย์
วันนี้วันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2565
วันนี้ เป็นมื้อแรกที่กินอาหารปูน ตามใจคนอยากเลยนะครับนี่หมดเลยนะครับนี่สุดยอดเลยครับเนี่ย ผู้ร่วมอุดมการณ์เสวนากินกันครับกินกันกินกันกินกัน คนต้นเรื่อง <laughs> โอเค